ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาอธิบายขยายความ ให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความเข้าใจ อย่างถูกต้องและนำเอาไปปฏิบัติอย่างได้ผล สำเร็จประโยชน์จริง ที่ว่าด้วยเรื่อง วิชาธรรมกาย แบบฉบับของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ในเรื่องของ การที่จะให้เรา ศึกษาหาวิชาความรู้ในกายของเรานี้ ก่อนอื่นจะต้องมา ตีความขยายความออกมาก่อนว่า ธรรมะ คืออะไรกายคืออะไร ธรรมะก็คือ กฎของธรรมชาติ ที่จะต้องเป็นไปตาม ความเป็นจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไปตามกฎของเขา โดยที่ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายจะต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้นๆมีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นต้น นี่คือ กฎของธรรมะ หรือกฎของธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ เอาไว้ เพื่อให้เรา รู้ถึงความจริงของกฎแห่งธรรมชาติอันเป็นธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสัมพสัตว์และสัมพสิ่งทั้งหลาย ส่วนกายนั้นเล่า ก็คือกายที่เราเห็นอยู่นี้ก็ดี กายภายในที่เราไม่เห็นก็ดี กายภายนอกที่เป็นกายผู้อื่นก็ดีอันนี้ก็คือ กายที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ รวมเป็นใจความว่า ธรรมกายก็คือ การที่ จะต้องพิจารณากายให้เห็นถึง ความเป็นธรรมชาติที่จะต้องเป็นไป เช่น การเกิดแก่เจ็บตาย ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้น ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ดังนี้ว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณากายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำอย่างไรเล่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกาย เป็นทั้งภายในบ้างทั้งภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณา เห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็หรือความระลึกว่ากายมีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นแค่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้แค่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่และย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่น อะไรอะไรในโลกภิกษุย่อมพิจารณา กายในกาย เนืองเนืองอยู่อย่างนี้แล นี่คือ วิชาธรรมกาย แบบฉบับพระพุทธเจ้าที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ดังนั้นพระอาจารย์จะอธิบายขยายความ สักเล็กน้อย ดังที่พระพุทธเจ้าให้เราพิจารณากาย ก็คือใช้สติปัญญาที่เรามีอยู่ในตัวตนของเรานี้ ให้เกิดศักยภาพสูงสุดคือการพิจารณาหาเหตุหาผล หาสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป พิจารณาหาความเป็นจริงในกายของเรานี้ ถึงความที่จะต้องเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปอันได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น พิจารณาให้เห็นถึงไตรลักษณ์ ก็คือ ความ เกิดขึ้น ในเบื้องต้นนะ แปรปรวนในท่ามกลางและแตกสลายในที่สุดเรียกว่าอนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตน พิจารณากายของเรานี้ให้เป็นรังแห่งโรค ที่เรียกว่าอาทีนวสัญญา ตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้าปลายเท้าจรดปลายผม ทั้งภายในทั้งภายนอก ก็คือภายนอกที่เราเห็นด้วยตาเนื้อภายในที่มันอยู่ภายใต้ผิวหนังของเราที่เรา มองไม่เห็นโดยปกตินอกจากผ่ามันออกมา แล้วก็พิจารณากายของเราให้เห็นตามความเป็นจริงโดย เห็นอสุภสัญญาก็คือความเป็นสิ่งสกปรกโสโครกความไม่งาม ตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้าทั้งภายในและภายนอกเช่นกัน ให้พิจารณาถึงสิ่งที่ไหลออกมาจากทวารทั้งเก้ามีตาหูจมูกปากทวารหนักทวารเบาเป็นต้น นี่คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ในกายของเรา มันจะเกิดวิชาความรู้ขึ้น เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้น เกิดการตรัสรู้ความจริงขึ้น นำไปสู่ ความรู้แจ้งเห็นจริง ในกองสังขาร และนำไปสู่การละอัตตาตัวตน ก็คือละตัวกูของกู ละความยึดมั่น ความทะยานอยากในกามคุณ ความยินดีในความงามต่างๆ ละในสิ่งที่เป็นสุขต่างๆ อันเป็นสิ่งที่น้อยนิดในสังขารทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น นี่คือความรู้แจ้งเห็นจริงของพระพุทธเจ้า และได้นำเอามาสอน พระสาวก ภิกษุทั้งหลาย และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าสอนให้ ภาวนาสัมมาอรหัง แล้วจิตนิ่ง ลงไปสู่การละ อันนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดการพิจารณา มันก่อให้เกิดองค์ฌาน แล้ว องค์ฌานนี่แหละจะไปกดทับจิต ให้ ละ ความคิดต่างๆ ให้มันหยุดความคิดต่างๆ เหมือนเราหลับไปขณะหนึ่ง แต่มันไม่ได้เป็นการละโดยสิ้นเชิง เมื่อตื่นขึ้นมาก็ยัง มีความยินดียินร้าย ยังมีความมืดบอดแห่งจิตวิญญาณ ยังมีความหลงในสิ่งต่างๆ ที่ เขาเรียกว่าอวิชชา ต่างๆที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว ธรรมกาย แบบฉบับของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่นำไปสู่ความหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง ดังนั้นให้ท่านทั้งหลายจงเอาวิชาธรรมกายของพระพุทธเจ้า ไปปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อความรู้แจ้งเห็นจริง เพื่อความดับแห่งกิเลสทั้งหลาย เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ นิพพานปัจจโยโหตุ